ถ้าคุณยังไม่ได้ลองใช้ปืนใน map Devil Hunter เนี่ยคุณอาจจะกำลังพลาดหนึ่งในอาวุธที่ดีที่สุดเลยก็ได้นะครับ ผมการันตีเลยนะครับว่าใช้แล้วมันแน่นอน ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูชีวิตของสายปืนกันเลย หลังจากที่ผมทำ quest เริ่มต้นเสร็จมันก็ให้ผมไปเลือกอาวุธ ผมก็ได้ปืนกระบอกแรกของผมมา ปืนช่วงแรกไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ ข้อดีของมันคือมีระยะที่ไกล แต่ต้องใช้ความเคยชินพอสมควร ในเรื่องของ PVP ปืนเป็นอาวุธที่โจมตีเร็วทำให้ parry ได้ยาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าการต่อสู้มันจะง่ายนะครับ ถ้าเรายังไม่ชินกับอาวุธเราก็ยังไม่สามารถสู้กับคนที่ parry เป็นอยู่ดี คือหนุ่ม quest มันจบแล้วหนุ่ม quest มันจบแล้วหนุ่ม ไม่ต้องมาก็ได้นะ เออ ปืนช่วงต้นเกมเนี่ยดีเพราะว่ามันเป็นอาวุธที่เอาไว้ตบเด็กใหม่คนที่ parry ไม่เป็นหลบไม่ได้ มันให้ผมรู้สึกว่าการฟาร์มช่วงต้นเกมเนี่ยมันการบูลลี่พวกคนเล่นไม่เป็นมากกว่า แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ผมได้เปรียบแบบสู้ใครทุกคนได้ ปืนจะเริ่มดีจริงๆ ก็ต่อเมื่อเราเริ่มได้ skill เออนั่น parry นะหนุ่ม เออ ผมโดนหลอกว่ะ เออ parry เก่งไม่เท่าชาวบ้านนะครับ ก็ต้องรับผลกรรมที่ตามมา Stat ของ build นี้ผมเน้นอัพ strength นำและอัพ speed กับเลือดทีหลัง เมื่อใช้ปืนไปเรื่อยๆ และค่า mastery เพิ่มขึ้น เราก็สามารถหาปืนใหม่ๆ มาใช้ได้ ปืนกระบอกที่ 2 ของผม ชื่อว่า Green Shot วัตถุดิบในการ craft ก็หาไม่ยาก ปืนนี้เป็นตัวเลือกที่ดีนะ ถ้าเราไม่อยากจะเปลี่ยนปืนบ่อยเพราะผมใช้ปืนนี้เป็นนานมากเลย จนกว่าจะเปลี่ยนปืนอีกรอบ โอ้โหโคตรอึด ตายสักทีเถอะแชท เฮ้ย ไม่ใช่แชทดิ ตายสักทีเดี๋ยวมึง เออ ชิบหายแล้ว เออ ผมเกือบจะเป็นฝ่ายที่ตาย ช่วงแรกๆผมยังจับ combo ปืนไม่เป็นนะ มันอาจจะดูเก้ๆกังๆหน่อยแต่พอเริ่มใช้ skill เป็นเนี่ยโหแม่งโคตรมัน เฮ้ย มี Another Squad วะ เชี่ย Another Squad 2เออ สองรุมหนึ่งเนื้อน้อง เออ เออ อู้อู้ เออ แป๊บหนึ่งน้องแป๊บหนึ่งน้อง เอ้าตายคู่นี่หว่า โอเคตายสักทีมึง โอ้ และถ้าบางทีผมเริ่มสู้มอนไม่ไหวผมก็แค่สแปมตัว R จากระยะไกล นั่นไงหนุ่มมาแล้ว สู้หน่อยก็ได้มา นี่มันเทนนี่นี่ โอ้ย โอ้ยท่าอะไร อืม เออ กูคอมโบชุดหนึ่งขนาดนั้น เฮือ damage ผมยังไม่แรงพอว่ะชัด ไหน มาใครมา ใครมาหนุ่มมา อีกรอบ เฮ้ยใคร สองคนเลยเหรอ เหมือนเขาพยายามจะให้ผม 1v1 แต่ตอนนี้เพื่อนน่าจะสู้ไม่ไหวแล้ว ชิบหายแล้วชัด เออ เออ โอเค โอ้ มือกูสั่น คือมือกูแก่แล้วมึง กูต้อง parry กูต้องหลบ มึงสังเกตได้เลยเวลาแบบว่าผม login กับไม่ login คือกู login ปุ๊บกูเงียบจัด <laughs> โอ้ย เกือบจะหลับแต่ก็กลับมาได้ มันยังสนุกได้มากกว่านี้อีกนะในการใช้ปืน เมื่อผมมีค่าความชำนาญของปืนหรือว่าค่า mastery ถึง 20 ในที่สุดผมก็สามารถใช้ปืนที่ผมอยากใช้ Firearm 20 แล้ว แล้ว World Event ก็เกิดใส่ AK เลยมา มันใช้ยังไงวะ สวัสดีครับชื่อกูโคตรเหมือนมาเฟียโคตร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 เหมือนมาเฟียในอะไรวะ มาเฟียใน The Hood <laughs> เออ คอน เออ มี contact รีวิวก็เอากูยากกูบอกเลย เชื่อกูเพราะตาปืนโต โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ท่าอะไรเนี่ย เออชิบหายแล้วชัด มันท่าอะไรไม่รู้มันท่าอะไรไม่รู้ กูขอโทษที่กูห้าว เรียบร้อยกูชนะ ทำคลิปนี้ขึ้นมาคือแค่อยากบอกทุกคนว่าปืนโคตรสนุกเลยเว้ย ในแบบ Devil Hunter สำหรับคนที่ยังไม่ลองเนี่ยแล้วยังลังเลอยู่ก็ไปลองกันได้นะเอาจริง สนุกสนุกดูมาถึงตรงนี้ก็รู้สึกยังไงบ้างครับชอบคลิปนี้หรือเปล่าแล้วก็อย่าลืมกดซับกดไลค์นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า